วะละเอกะลอกนี่ดอกปุโตเวที่ตะโกบะละกวายตะสอดี้ตะพ่ากอดิโกกะดอกปุเวที่ตะโกญาญิอยู่ดูกวาตูตะกอมูทค้านน่ะเนาะตะกอมูทค้านนี่เอาเราก็รู้เหมือนญาญินี่อะเวอะเกวดาคลิปวิดีโอค่ะเลบัวชือนี่อัลบลึกกันญาญิเนาะดอตาตะไข่นี่อยู่ลูกคุณติญาวิลีอะเกวดาตากะซอเลออ่าคีกะโทคีชีเธอร์ la december te chit the tho no te chit the tho la december ki do chit the comme yo ta so to teni ble li do no, teni yai me mi te la december te chit the tho ni ko tho ba, ba ah kini ok lo no kevada ta ka so lo li de kha do ta ka so kha ni ye chu pa me me kwa le ah, uh, ok a apayo pro mit pa ba na mi te pa yu ko ba di me le chi weda a ko yo khu na ki ga ya wo no le ju ji อ่าตกป่านี de, le, Ye, ่เด no, ้อกวยเวรวดาจอเอ็นดายิชมมะกาเปเลรปโดเอ็นดาเลอตึกิลุยหลอดหนอไม่เปเลรจือชวยตกป่านี่ฤอเวเนคือชิตูกวยเวรวดาเลยอยู่กรอกมองชิตูอะโคตดานี่ดาหนอป้าคือเวรดาดอกกะซี่กะต่อซี่ตะผ้าวอวีปลอนี่ดาปัวเลอีดตอกเกตาวมูรกานีอเวปะเลพรนูเวรดาเลอกะยอคูนาคีกายาวออะโคนี่ดายิชมนาบาโดหนอเลอนาร์เปอยู่บาติคือชมมอษา อ่าคุณนักฆ่าอยู่กับบาทวยบาคาลตานะกับธีมัวตัวไข่อ่ะเออเนาะอ่ะข้อต้นตอนนี้ดีกว่าเธอตะกะสอนเนาะลาปูกีตินิแลลาดิเซมเบอร์ดิชิติตอโคกโคกติตึนไข่สีเวลาตัวนี้เนาะกระเชียนเรียกอย่างว่านี่เดมาร์วาบาเนาะกว่าจะยาวเวลาโคยกามาวิมาร์เตนนี่เรียกว่าที่เนาะดีกว่าแลไอ้ดอซิอย่างตาติพันนี่เดกะ อ่าอยู่เจอได้หายสงสัยบ่เนาะเอ่ออัตตาเอดอซิงยาธิธภาพนี่เด้อเกเกเชลเล็กกว่าบ่นี่อะคนนี่ได้ชุมดาลีจะกระเตปะญออ่าตีตัวตีตะบ้ามีกระญอคู่กะขนักขิกไก่นี่อปท้วยดอกะสิมูบอตะไคอีอ่าตะบ้าท้วยบ่ขอเนาะเกบ่เกเลกว่าอย่ากว่าตะเก เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของยาบ้ายาเสพติดนะฮะปกติแล้วเนี่ยเวลาตำรวจสกัดจับยาบ้าเนี่ยเอาเวเตวดาตากัสซอนใครบ้าขาดเอากัตตี้กัสซอกเนาะอันนั้นก็เนี่ดูเตวดาเลยกัตตี้กัสซอตามูตารายเรือเปล่าพ่อเมคลูนีเราป้าพ่อคลูเวด้าหลักล้านเม็ดล้านสองล้านสามล้านนี่ก็เยอะแล้วนะฮะชมอ่ะเพื่อนี่เลยเตวดาเลยเอาป้าพ่ออาร์เตอร์นี่ยเอเพื่อนตุกเก้ขี้กุ้งกเสือกุ้งเนี่ยอาร์เตอร์หลอกบ้าชั้นนาทีเตวดาตันใครนี้ บ้าที่อยู่หลังรถนะฮะห้าสิบล้านเม็ดหกอาไว้นี่ไม่ไหวไดต้ตาพ่อนี่ก็ตีหมูบัวมวมมือวบปานค่ะอ่เพลอ,อ่ก,ก็เวยเยช่ยีมากมายมหาศาลเหลือเกินตำรวจก็เลยคุมตัวสองผัวเมียไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่ทอปอ่ะคนได้ตอนนี้เดอะเจวิดาเอ่ววอเปิลก็เนี่เดอพ่อเวดาปา,ดา,านอมาวานนอกาคีกาอีนอก,กาข้อป้าคือป้าพองคาภูมิเพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไป ตาลอน์นี่เกิดอะไรเลือดตูเฟอรปูเนาะเลือดทองผาภูมิเลือดกาญจนบุรีอ่าห่ากอรกระวอตะกระปาทีนี้จากการสอบปากคำครับ,บปิติพันธ์เขาอ้างว่าเขารับงานขับรถบรรทุกหก,กล้อเนีย่ยมาจากนายเรโชเป็นชับเอาไว้วันน้องก้านอีเดอมีหรือปิติพันธ์เนาะเอาไว้ป่าพราดทอดเตยเวดาเลยอ่าซานนอการนี่กาคือป้าตะวี่เนี่ยซาเลฮิเนวุด้าเลือกป่วและอามีเวด้าเรโชเนาะว่าก็ประโยชน์จากกะอู้เมียนมาอยู่ฝั่งเมียนมาด้วยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามด่านพระเจดีย์สามองค์เดวิดารีชูไรน์เดอร์เอาเวอูเบด้าอ่าเพลคูเเพลร์ดนอนเลิกกันย่กอดกระเาได้รับค่าจ้างเที่ยวละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทตะวันเนดอร์วังงานซาเย่ยกันหลาตื่นเล,ลยตะกโลเดวิดาเมอร์ตาตอกรีดใครนี้โดยจะไปรับรถบรรทุกหกล้อที่ร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่งเมอรวิาซาเลฮิกาโคบ้าคูบ้าเนี่ยเลิศกว่าอมาเลมากาตารีไซเคิลอะโลตอ ในพื้นที่ด่านเจดีสามองค์จากนั้นจะขับรถมุ่งหน้าไปส่งให้ลูกค้าในพื้นที่ตัวเมืองกาญจนบุรีม่วิ่ลานี่เดิมมาเลยฮีนิเวดาอาการ,รวิาาว่งนีเลิกความมาเวดารีไซเคิลเนาะมีกลัวไม่ตาคูตาการที่พระอรรถมันนี้เดิมเมื่อวดาตาเลนลอการวิ่งนีเลิกกาญจนบุรีตาเปอรูเลิกเวบูนีและจังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลครับนำกำลังบุกเข้าไปค้นร้านรับซื้อของ เตเวดาเมื่อซาเลชเกลยการชนะบุรีดอนเล่นนครปฐมเตเวย์ถือไม่เลวกว่าพ่อคิวบลอนด์เดอเอ่อกว่าบ้านมูบ้านดาตินผ่านอีเดอตีกว่าตีดออาทอกวยานี้คิวบลอนด์เดอเละไว้ได้เลยเอ่อกว่าปุ่ยกว่าชาฟิซายเคอลอ่จะตอดนี่นๆห๋อเก่าที่ปิติพันธ์อ้างว่าไปรับรถบรรทุกล้อจากจุดนั้นปรากฏไม่พบเจ้าของร้านหรือว่าตูไม่เลวกว่าเล็ดตูเลวกว่าปรียไว้ได้เอ่อตาตุคุตาคาเนาะถานไม่ จากครัวที่ผ้าลอบลอนี่เนี่ยจะที่ปา่าอุ้นน้องนะครับอัเวยพนักง,งานมาแสดงตัวแม้แต่คนเดียวฮะแต่พบว,ว่าร้านรับซื้อของเก่าอยู่บริเวณเส้นแบ่งระหว่างชายแดนไทยกับเมียนมาเจ้าใบดาปลาปลีใบดารีไซเคิลอ,อัลโลจะต่อยี่เดอร์โอชอลโลดาตาตอตอใบดาแผกกอคีบีอาเชอร์นีน่เนาะเชอร์ตะลินเล่งลาหลอกเนาะแล้วมีประตูด้านหลังร้านเจ้าหน้าที่บอกนี้นะฮะ เปิดประตูหลังร้านไปปุ๊บเท้าแตะออกไปนะ่ะเมียนมาเลยฮะเทวด,ดาเนาะรีไซเคิลปลาปุยปลาเช่ารีไซเคิลอัลล์จะต่อยนี่เด้อะอโลคีเนี่ยเทวดาเนาะออกท่อไปตัวเนาะข้อก่อนข้อเนาะตื้อเลยกันย่อข้อเนาะปลาตีข้อหลอดเทวดาเนาะขาหลอดเนาะตื้อเลยกันย่อข้อหลอดอ่ะเขาไม่ได้บึกต่างระดับหน่วยกันละหรือเปล่าค่ะเปิดออกไปเนี่ยเป็นประเทศเมียนมาเลยนะฮะ,ะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมพื้นที่รอาการตรวจสอบอย่างละเอียดน,นะครับ อารอนเดอเปกว่าบามูบ้าดาซิฟานี่ปี่าววาตาลตอนนี้วิบลอนีเดอากะบ้าสมิสมูไวได้ตาลอตักเลยหอละเกฟาษาีฟานี่รอที่รอเชตบลอกดนี้หลอแล้วจะเร่งหาตัวเจ้าของร้านแห่งนี้มาสอบปากคำต่อไปดอกกะบ้าสมิสมูไว่ได้ว่ารีไซเคิลอาเซยกระใจนี้ไม่รอที่รอเฉดนไม่อบ้าเชือบ้าขาแต่ตาพปรีอเพลออากะกวยเยีชีตบลอเ่ยเจีไม่พอฮะ ไปตรวจสอบรีสอร์ทอีกแห่งนะฮะวิมลอเนเดรเลกว้ากับโดเวด้าเรตตารอนเรตตารดอมวานเรื่อพวไก่เนี่ยหนออเวด้าอโลนอควาเรกว่าเวด้าไม่อ่าตาบ้เวาต่กีูบวมจุดแต่ไม่โอในพื้นที่พระเจดีสามอง์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ปิติพันธ์กับเมียไปพักแต่ยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับแพรว่าเอาเป็นว่าอาโคตาดอนนี่เดรจูไม่เรวกว่าเลรกว่าเวด้าบลอนนี่เด กว่าจะที่เวลาเรื่องรีสอร์ทเลยตาดอมาวากิไกลเลยมีเนื้ออากาศจ่าไม่รีสตลอดต้าแกลเปนนี่ไม่รีบัดถ้วยดอกกระตีกระต๊อกตี้ผ้าอีกนอกจะมีบ้าณขณะนี้ที่เจอเนี่ยก็คือนี่ปิติพันธ์กับเมียนะฮะขนยาบ้าห้าสิบล้านเม็ดผู้ชมคิดดูแล้วกันว่าถ้าห้าสิบล้านเม็ดเนี่ยมันกระจายไปในพื้นที่กาญจนบุรีนครปฐมโอ้โหลูกหลานเราจะอยู่กันยังไงเอาเวเวด้าเลยกระตีกระต๊อกบ้าตาพ่อเวเพื่อ อากวยเกยีจีนี่เนี่ยจะยาบยากว่าเทวดาบามาตกาก็สรนเทวดาเลิ่มไ่ลอบบผูเลิ่ดูปูสวปูวเรการชนะบุรีเรีนครปฐมนี่เด้อเกิดเกท่ว้อดเทวดาตาเกลโกเกว่าาพอดีโตธาตินผ้าอโวอ่เทเลนี่ยด้อตประเทศกีฬาเรกุตีลบาเทวดา่ห้าสิบล้านเมตรนะฮะโอเคเอาไว้เนยเดตากซส่นนี่อากยขาวเดาอาวิาสุอาเตขาวดาโอุเป่นนี้หรอ นอยาคว่าสาท่อนลาข้อที่ตัวลากเันเตอร์นอดอตากซโซนใครนี่ดิตอนน้ยเตอร์หรืติดติฟาซิโกอาเวด้ไม่เวด้ตากซโเลยอะเกทเวด้อัต่านอเลล่าเดือนธัวาคเดือนอคกคิชเทอร์นี่เด้อเนตอนน้เตอิดตัวนี้ตากาซโซนใคนี่เดว่าจีเกรนี่อางเอนนี่เดย่าคว่าสิโกนอยาคว่าสิโกว้แลนี่เดอเอาวอ่าเจตุตา အာလေ uh, lot o, lot o, ibly, uh, ာ်တ ah ိုလော်ချောဒေါ်ပါတပွေးတော့သူခွချီဒူမေရီအာဒေါ်ပဒူအန်နာမေရီနော့တတိဘလေတာကစောတခိုင်နေအပူအခုတဏနေရဲ့တည်ရန်ပါပါတော့ပါလေအာအီဒီတော့တာကောမူတဂအီဝီဘလော့ဒ်အန်လေဖုန်းနွေတာဒေါ်အဝဲကညောခူနာခိကအီအာအခေါ်နေတဲ့မေ อ่าอปาละอคมโยจาเลที่ยิตเตนบะบะหนอบะซันนะกิดอเลตังจอปูนี้อะนอกก็นี่คืออ่ามีพ่นอยู่ดุปัววัวจิใจนี่หนอปัวคิกาอีนี่อะกริอะกลูก็ปะอุลตากซอปูสิโกบะซันนะกิดออีหนอตากซอเตียทออ่าเปดุเอน่ะอามิบาเตียทอสิกอติขุจิปูอามินอติฉิบาอะโคตันดอนี่เดจิโชมะดาเวมีวะดาดิสเครดิตหนอตัมาฮาวฮาวอะลอตะมีนี่หนอเมมีเจเลตังจอปูเมเจียโรเวดา အာပေဒူအဲနာမီဂျာရိုစီကိုမေဒါတိကိုချီပူအမ်မီဒူအာပဂတေတိမာလေအာလူးလောဇာနောဒိုတာကဆောလေကွေခဝေဒိုပါလေထေနူပွာခီဂိုင်အာဂွန်နီလောဘာဆာတာကီဒေါပွာခီဂိုင်အာဂွန်ပတ်တာဖနူအောလေတာဝမူဒခိုင်အမ်မီညာနီနောလေတာဂောမူအာတာကဆောပူနီတာဘတ်ထွေတူအူဒေါတာခီဂိုင်နောတမီဘာဟင်းတာဂေတာကလောတခိုင်နီလေအဝေဒါ ช่องเกียสีตะนาคีเอาเวกุยหล่อความวด้านล่าบุกุยที่ตอนนี้จีเตงอยู่ติดกูเสก่อนเนาะเพลนดีเซมเบอร์ซีเตอร์ต่อเนาะคีกทบคีชิบเตอเพนนี่ีนเดอร์เอาเวด้านี้ตอนนี้ตั้งซอเตว่าด้านี้หรอเนาะพ่กคือเวด้าดอมมาวาคีกัน์นี้เนาะวีบลอนนี่เดินดูนี่บ้าเวด้ากลูจีต่บลอนี่แยกกันลาติเลือดตะกันล่อเมอร์เลชเชอร์เวด้าเลตาล่อเลสังอ่าเลสการจน่บุรีดอเลอรเอาเวด้านครปฐมสีดาภาเนาะเลตั้งซ่อพวกเนี่ย ตะเกว ỡ ยวิด้านนอตที่บาเนาะเลือเอาไว้เพเปอร์ปูตนากีเนาะตะเกว ỡ ยวิด้านนอตที่บาเลอกอู่ดอเอาไว้อ่อได้เอนะดอตุโค่ขี้ดูนี่เนาะตู้นอตมีนอตกลาบ้านนี่เนาะไม่ไม่เลอตากระซอเลือเอาไว้อ่าอากลืนซอเลี้ยงกดูควาตีติกมุกอนเนาะเอาไว้เนี่ยข้อที่ข้อูนเฮไปได้เลยสำนักข่าววันนิวส์เนาะวันนิวส์อาตากระซอนี่เนาะโอเคอากูตดาดอนอินเดียดิซิยากีเนาะกุ้ผู้เวฟโฟโตมุลกอดติดผ้าเลือ เอ่อตากะซอตะคายนี่เอ่อเลยโยตากะซอกวยขะเวเตขะเวดาเลตากะซอเลตากะฮูเลติตึติบ่ายนี่เนาะตะกะตูบะขะดอเอ่อเปดูเอล่ะตะกะตูบะขะดอตึโคชีตูอามีอัตราเนาะตะที่บาร์ตะบัดถเวบะขะดอกะสิหมูโบอะพลเยอะกะกวยเยจีเลตัตตะบลอนยัยบ่านนี่อ๋อเกดิตะเดปะละอะเวดาตะติยันตะนะเปวุละบาติตะภะเด

và vlog được xin nhà chỉnh của chây đáp